กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน คาถานี้เป็นของ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท เป็นคาถากำบังตัว เวลาภาวนาตั้งใจให้มั่น กลั้นหายใจ ขมวดกอหญ้า ถ้าไม่มีใบไม้ใบหญ้า ท่านว่า ให้กลืนน้ำลายจะหายตัวได้ชั่วระยะอึดใจหนึ่ง ศัตรูก็จะผ่านไปเลย จะมองไม่เห็นตัวเรา หรือจะทำให้ศัตรูเห็นเราเป็นคนอื่น เห็นเป็นคนแก่บ้าง คนหนุ่มบ้าง หรือจะทำให้ศัตรูคู่อาฆาต เปลี่ยนใจได้ แบบว่ากำบังใจเปลี่ยนใจเขาได้ แต่ต้องใช้ในทางที่ถูกจึงจะใช้ได้ หากเป็นผู้ร้ายผู้ผิด จะไม่ได้ผลเลย ใช้กำบังตัว กำบังกาย กันภัยมาถึงตัว หายตัวได้ชั่วอึดใจหนึ่ง หากมีภัยมา ก่อนท่องคาถาให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ศรัทธาในพระคาถา ระลึกถึงครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกวยเป็นที่สุด ตั้งนะโมสามจบ คาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุฏโธ โมกุฏฐะ กังตะโปปุปะ ตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะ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 ตะโปปุนะ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโทโมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะ นะกุโท โมกุทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ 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 นะกุฏโธ โมกุฏทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะ นะกุฏโธ โมกุฏทะกังตะโปปุปะตะโปปุนะปะทิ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 